เราอยู่ที่ร้าน Grill Bar นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากินปิ้งย่างนะคะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
นี่น้องรีวิวนี่น้องมาเนี่ย
ฮะ
นี่
นี่ไงกำลังกินอยู่เลย อือหือ เป็นไงบ้างคะ
อืม
こんにちは <laughs> こんにちはแปลว่าอะไรวะ อร่อยไหม อร่อยเนาะแล้วเนื้อหมูเขาแบบว่าคุณภาพดีมากเลยนะ อันนี้เราก็จะสั่งเป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นคอหมูเนาะเป็นส่วนคอหมูย่าง เป็นปลาหมึกไซส์ L นะคะ ก็ลงเรียบร้อยแล้วก็เบคอน มาสองคนก็ สั่งแค่นี้นะคะ แล้วข้าวก็จะมีทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นนะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นของที่ร้านฝั่งโน้นนะคะ คือนัวนะคะ สั่งมาแบบว่ากินด้วยกันได้ คือดีมาก แล้วร้านนี้นะคะ คือต้องจองโต๊ะนะ ถ้าเกิดว่ามาช้าเนี่ย โต๊ะจะเต็ม อันนี้คือเปิดปุ๊บเราก็คือมาปั๊บเลย น่าจะเป็นโต๊ะที่ 2หรือโต๊ะที่1ในร้านด้วยซ้ำเพราะตอนนี้มีอยู่อีก1โต๊ะ คือคนเยอะมาก จะแน่นมาก ต้องจองโต๊ะก่อนนะคะแล้ว
เพราะว่าโต๊ะจะอะไร
ฮะ
โต๊ะจะเต็ม
เพราะว่าโต๊ะจะเต็ม
แต่คนอ่ะ
คนไม่มี <laughs> โต๊ะอะเยอะ พูดเล่นนะคะ ก็คือคนจะเยอะมาก นี่ก็จะมีเรานะคะ แล้วก็จะมีอีกโต๊ะหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่า5 โมงครึ่งนะคะ ต้องรีบมา นี่นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู แล้วคือน้ำจิ้มนะ มันก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าเขาที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีพริกกระเทียมให้ด้วยนะคะ เข้าไปก็คือดี อร่อยมาก เด็ดก็คือ น้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย แต่เสียดายอย่างเดียวคือเราไม่กินเนื้อ แต่คนที่กินเนื้อที่เขามากินที่เนี่ยเขาบอกว่าอร่อยเนื้อดี คุณภาพดีเลย ใครที่อยู่อุดรนะคะ ต้องมาลองชิม ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้ามาเที่ยวก็คือต้องมาลองทานที่นี่นะคะ
อืม
แซ่บหลาย
เข้าใจ
ตั้งกล้องไงเนาะ นี่นะ ผักข้าไปก่อน ถือมือเดียว ต่อไปนะคะ จะกินคอหมูให้ดู เป็นคอหมูย่าง เป็นอย่างนี้ ดี มันล้วน <laughs> อร่อย และที่สำคัญนะ มีลอตเตอรี่มาขายเรื่อยๆด้วยเนาะ ใช่ไหมพี่
ล้านไหมคะ
เท่าไหร่นะ
24 ล้านค่ะ
24 ล้าน ไม่พอใช้เลย <laughs> โอเคค่ะ กินนะคะ แล้วก็จะมีการแบบว่าตัดเล็กน้อย เพื่อเป็นการกินแบบคำไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ถ้าเกิดจังหวะหิวมากๆก็ไม่ตัดแล้วล่ะ จังหวะหิวมากก็คือไม่รอแล้ว กินเลย นี่นะคะก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าซีฟู้ดนะ หอยแมลงภู่หอยนางรมหอยเชลล์
ปลาหมึกกุ้งอะไรเงี้ย มีแบบหอยหวานด้วย มีท้องปลาแซลมอนด้วยโซนหมูนะคะ จะเป็นสันคอต่างๆ คอหมูย่างไส้กรอกอะไรเงี้ย ผักก็เยอะ มีกิมจิด้วย ก็คือดี
ใครนะคะที่เป็นแบบว่าคอเนื้อนะ เนี่ยดูดีเมนูเขาอะคือไม่รู้จักสักอันนะ เพราะว่าเราไม่ใช่คอเนื้อ แต่บอกเลยว่าคนที่กินเนื้อแล้วเขาแบบ บอกว่าอร่อยทุกคนอะบอกว่าเนื้อดี ราคาโอเค ตอนนี้นะคะก็กินเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่กินไปก็คือ 426 บาทนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะว่าร้านอยู่ตรงไหน ร้านนะคะก็จะอยู่ในโซนของเจริญศรีพาร์คนะคะ อยู่ในนี้นะคะ ก็เลี้ยวขับเข้ามาปุ๊บก็คืออยู่ขวามือเลย ก็จะเป็นร้านเล็กๆ แบบนี้นะให้ดู นี่แล้วในนี้นะคะก็จะมีพวกแบบมีร้านชาบู มีร้านล้างรถตรงโน้นนะคะ ร้านล้างรถนะแล้วก็จะมีร้านผลไม้ปั่นนะคะ มีร้านคือนัวก็คือปลาร้าดีมากนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ตรงนี้นะตรงนี้นะ นี่ก็จะมีเนี่ยกูโรตีชาชักนะคะ เดี๋ยววันหลังนะ เดี๋ยวจะพามากินนะคะ ใครที่มาอุดรนะคะ ต้องมาลองอร่อยจริง ๆนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วกลับบ้านแล้วไปรับลูก บ๊ายบาย